เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมมารู้จักกับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 E ปี 2016 ที่ NBP CAR กันนะครับ เจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 E ตัวปี 2016 คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมและเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมสำหรับรุ่น Revo นะครับผมในส่วนของตัวหน้าตาของเขานะครับก็ถือว่าหล่อเหลานะครับผมกระจังหน้านะครับผมเป็นโครเมียมทั้งแถบนะครับผมถือว่าสวยงามและก็ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ดูหน้าตาหล่อนะครับผม ส่วนตัวไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบไฟแบบไฮโดรเจนนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมตอนกลางคืนนะครับก็ทำให้เห็นชัดเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของพื้นที่มืดเนี่ยกลายเป็นสว่างแทนได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับยังไม่มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Prerunner นะครับผมถึงจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับก็สามารถแต่งกันได้นะครับคุณผู้ชมนะมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับผมขอบ16นะครับผมก็เป็นแบบอัลลอยนะครับมาจากศูนย์เลยนะครับผมขอบ16นะครับหน้ายางนะครับผมให้มาอยู่ที่215นะครับผมทับ65นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของ ABS นะครับผมติดมาให้ด้วยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของระบบเบรกนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้รถนะครับผมมีในเรื่องของการเบรกนะครับทำให้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับให้เบรกแบบหนึบมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมกึ่งสีดำอย่างนี้นะครับเป็นแบบ two-tone นะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับที่ฝังมาในตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ในเรื่องของการขับขี่นะครับรถด้านข้างเนี่ยมองมาเนี่ยก็จะทำให้มองเห็นชัดได้มากยิ่งขึ้นนอกจากที่แบบว่าติดในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างแล้วนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมตัวจับประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมก็โฉบเฉี่ยวนะครับก็โครเมียมเกือบทั้งคันเลยนะครับผมในส่วนของตัวของแต่งนะครับก็ตัวนี้เป็นแบบแคปเนาะในเรื่องของความกว้างขวางนะครับผมภายในเนี่ยครับก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่แบบว่าอยากจะได้รถแบบคลาสเริ่มต้นนะครับไม่ต้องถึงกับ4ประตูนะครับผมแบบแคปก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับในเรื่องของตัวเบาะเองนะครับก็เป็นแบบสีดำนะครับผมนะก็ตัดกับได้สีขาวนะครับก็สวยงามนะครับเป็นแบบเบาะผ้านะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะครับผมตัวแคปเนี่ยนะครับเบาะจะเป็นแบบหนังนะครับผมเป็นแบบหนังสังเคราะห์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะครับผมไม่ย้วยด้วยนั่นเองนะครับในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของตัวสีเทานะครับผมที่ตัด มากับสีดำอย่างนี้นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ ยังมีในส่วนของตัวพวงมาลัยเองนะครับ ที่เป็นแบบตัดกับสีเทาหรือว่าจะเป็นแบบด้านข้างนะครับ ผมตัวจับฝั่งนู้นนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเกียร์นั่นเองนะครับ ก็มีตัดมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของตัวโหมดนะครับ มี 2 โหมดนะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ที่เร้าใจนะครับ หรือว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยก็เป็นในส่วนของ Eco Mode ไปเลยนั่นเองนะครับ ครับผมเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นแบบ กดปุ่มนะครับ ผมยังไม่เป็นแบบสัมผัสนั่นเองนะครับ ผมก็รองรับนี่ฮะ USB นะครับผม AUX หรือแผ่น CD นะครับ และสามารถต่อบลูทูธได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Air นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบปรับแบบ manual นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าปรับได้ง่ายนะครับผมเป็นแบบตัวแบบ standard เลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวรองรับนะครับผมที่ชาร์จแบบเพิ่มเติมได้นั่นเองครับสามารถเสียบได้เลยนะครับผมเกียร์นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ 5 speed นะครับผมช่วยในเรื่องของการขับขี่ในเมืองเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างมันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็เกียร์เข้าได้แบบ smooth ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเก็บของดีกว่านะครับก็สามารถเก็บจากด้านที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมนี่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับส่วนช่องด้านบนเนี่ยนะครับผมจะเป็นในส่วนของช่องที่เป็นเก็บพวกเครื่องดื่มต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นช่องแอร์ที่จะอยู่จากด้านข้างตรงนี้ นะครับ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ และในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับผมจะมีในส่วนของ multi function นะครับผม1ข้างนะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยเวลาเราขับระหว่างไปเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราก็จะมีท่าประมาณนี้นะครับ เวลาเราขับไปเนี่ยเราจะไม่ต้องเอื้อมมือนะครับ ผมไปถึงแบบอย่างนี้เลย หรือว่าจ้องตาเอาตาจ้องมันในส่วนของตรงนี้เราก็สามารถที่จะมองไปที่ด้านหน้า แล้วก็สามารถสับกดแบบตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้การขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และเรือนไมล์คันนี้นะครับต้องบอกว่าน้อยมากนะคุณผู้ชมนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 56,106 กิโลนะครับผมถือว่าวิ่งได้น้อยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับใครนะครับผมกำลังที่มองหารถนะครับผมไมล์น้อยๆนะครับต้องห้ามพลาดเลยกับเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับในส่วนของเบาะนะครับผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับเบาะนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบเบาะผ้านะครับผมสีดำนะครับผมตัดกับด้ายสีขาวนะครับด้านหน้านะครับก็ในเรื่องของท่านั่งนะครับผมก็ถือว่านั่งได้อย่างสบายนะครับก็กระชับตัวดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรื่องของด้านท้ายกันดีกว่านะครับผม ด้านท้ายนะครับผมก็บอกได้เลยว่าบรรจุของได้เยอะนะครับผมในส่วนของ liner นะครับก็สวยงามเลยนะครับผมก็สามารถบรรจุของได้อย่างจุใจนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่ารถคันนี้จะเอาไม่อยู่นะครับเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับในส่วนของเรื่องของด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับผมความสวยงามของ Toyota อยู่นะครับผมเนาะนะครับเป็นรุ่นโฉมแรกนะครับที่เป็นในส่วนของ Hilux Revo นะครับก็จะมีในส่วนของไฟนะครับที่เป็นแบบ Multi Reflector นะครับผมหรือไฟไฮโดรเจนนั่นเองนะครับผมครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมนะแรงม้านะครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรกันเลยเดียวเชียวนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมวิ่งในเมืองนะครับอยู่ที่ 14 กิโลนะครับต่อลิตรนะครับหรือถ้าวิ่งนอกเมืองเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 16 กิโลต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดน้ำมันไปได้อีกเยอะเลยนะครับยิ่งกด Eco Mode เนี่ยก็ประหยัดน้ำมันไปได้อีกขั้นเลยนะครับเอาละครับมาพูดถึงเรื่องของตัวนี่เลยครับผมโครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4e ตัวนี้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้เนี่ยครับผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าฝากระโปรงเนี่ยก็ยังเดิมนะครับไม่มีในส่วนของตัวรอยน็อตนะครับผมที่ขันออกเลยนะครับผมในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังสวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมมาพูดถึงเรื่องราคานะครับผมคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับและลูกค้าท่านใดนะครับผมที่เข้ามาซื้อในเดือนของเมษายนนะครับลดไปเลยนะครับอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับผมและในส่วนของราคาผ่อนนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับผมช่วยผ่อนนะครับผม1ปีนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับที่ลดดอกเบี้ยนะครับตรงนี้เราก็มีให้คุณผู้ชมด้วยนะครับผมใครนะครับผมที่ชอบเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO 2.4e ปี 2016 ตัวแคปนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อมาได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมเบนซ์ NBP Auto Car ก็ขออนุญาตกลับตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม